สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนทำโลโก้ นะครับ อันนี้ผมจะสอนโลโก้เลย นะ เข้า Play Store ครับคุณก็เขียนว่า โปรนะครับ โปรแกรม นี่ครับโปรแกรมทำโลโก้ครับ นี่ฮะ โลโก้ฮะ คุณติดตั้งนะครับ เสร็จแล้วคุณก็ เข้ามาครับผมจะสอนใช้นะ หลังจากนั้นคุณก็เข้าอันแรกครับจะเป็นรูปอย่างนี้ใช่ไหม เอา หาโลโก้ที่คุณจะเอานะครับ อะไรพวกนี้นะ ผมเอานี่ฮะ ขึ้นมา แล้วก็จะเขียน นี่ฮะ พิมพ์ไป ไม่ปล่อย แล้วเราก็เขียน K L นี่ ก็เขียน channel อะไรก็ได้ของคุณไปนะครับ เขียนอะไรอ่ะ ก็ มันขยายได้ไหมคะ นี่ไงได้ละ นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ คุณก็ต้องส่ง ไว้ให้เพื่อนส่งไว้ให้ใครก็ได้ นะครับนี่ครับมันจะไป มันต้องบันทึกก่อนนะ นี่กดคำว่าเซฟตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ฮะมันก็จะมาอย่างนี้ ต่อไปครับอันนี้ แล้วคุณก็กดแชร์ครับ กดแชร์ให้เพื่อนนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็ได้นะ เพราะไม่อย่างนั้นคุณก็เข้าไปในไลน์ครับ เพื่อจะเอารูปอันนี้มา จากนั้นเนี่ย มันจะมีข้อความส่งมาให้เพื่อนดูนะครับ แล้วคุณก็ กดนี่นะ เนี่ยกดดาวน์โหลดตรงนี้น่ะมันมีรูปดาวน์โหลดอะตรงนั้น นะฮะ อันนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ กดติดตามได้เลยนะครับ